貴公から見たら、やはり子供に見えてしまうのだろうか。そうでないといいのだが。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Princess Connect Re:Dive เวอร์ชั่นภาษาไทยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำตัวละครที่เราควรจะรีหาตอนเริ่มเล่นเกมนะครับ ว่าตัวละครไหนที่สามารถเอาไปใช้ได้ดีในโหมด Story แล้วก็ตัวละครไหนสามารถนำไปใช้ได้ดีในโหมด PVP นะครับ โดย Tierlist ตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น Tierlist ที่ผมทำขึ้นมาเองกับเพื่อนนะสำหรับ Tierlist ตรงนี้มันอาจจะไม่เหมือน Tierlist ของที่อื่นนะครับ เพราะอันนี้เนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์ตรงของผมเองเลยครับ เพราะเกม Princess Connect Re:Dive นะครับผมเล่นมาตั้งแต่ตอนเปิดเซิร์ฟของเซิร์ฟ Japan เลยนะ แต่ว่าไม่ได้เล่นตอนเปิดทันทีนะครับ คือเพื่อนผมอะมาชวนผมเล่นตอนผ่านไปประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ในตอนแรกนะครับเพื่อนผมก็บอกว่าเกมนี้มันคล้ายแนวเกม Dot Arena นะ ถ้าใครเคยเล่นมาก่อนครับ ซึ่งแนวเกม Dot Arena เนี่ยต้องบอกว่าผมมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีอยู่ครับ ตัวละครที่อัพมาใหม่มันจะเก่งกว่าตัวละครเก่าเสมอครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกหวั่นๆนะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะทำได้ดีหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าตัวละครใหม่ๆมันเก่งกว่าตัวละครเก่าตลอดใช่ไหมครับ มันจะทำให้เราเนี่ยต้องเปิดหาตัวใหม่ไปเรื่อยๆนะ แต่หลังจากที่ผมได้ลองนะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เขา manage ตัวละครได้ดีมากๆนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องขอบอกเพื่อนๆทุกคนก่อนนะ คนที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเกมนี้เลยนะครับ ว่าตัวละครทุกตัวนะครับ เวลาเพื่อนๆอัพดาวไปเต็มที่ 5 ดาวเนี่ย stat แต่ละตัวมันจะไม่ต่างกันมากครับ แน่นอนว่าตัวละครแต่ละสายเนี่ย stat ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงตัวแท้งเนี่ย stat มันก็จะอยู่ใกล้เคียงกันหมดครับ ส่วนตัวละครโจมตี stat ก็จะเป็นกลุ่มของสายโจมตีนะครับ ส่วนตัวละคร support stat ก็จะเป็นกลุ่มของสาย support นะครับ พูดง่ายๆคือเพื่อนๆสามารถปั้นมาเล่นได้ทุกตัวเลยครับสำหรับตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวยิ่งพูดมันจะยิ่งยาวนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบตัวละครไหนเนี่ยปั้นเล่นได้เลยครับ เพราะว่าถ้าตัวละคร 5 ดาวตันแล้วเนี่ยมันเก่งหมดนะครับ แต่พอเรามาใช้งานจริงๆนะครับ มันจะมีตัวที่เก่งมากกว่าตัวอื่นอยู่ด้วยครับ เพราะ skill แต่ละตัวต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะ ก็สำหรับเซิร์ฟไทยตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเซิร์ฟ closed beta นะ และครั้งแรกที่เราสุ่ม Gacha นะครับ มันจะการันตีเลยว่าเราจะได้ตัวละคร 3 ดาวแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถรีหาตัวละครที่ต้องการได้เลยนะสำหรับผมเนี่ยตัวแรกที่ผมเปิดได้ครับ อันนี้ผมเปิดได้โมนิก้านะ ซึ่ง closed beta มันก็เปิดประมาณ 2-3 วันเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่รีหานะ ก็เดี๋ยวผมมาเปิด Gacha ก่อนละกัน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีแจกเพชรมาด้วยนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะไปแนะนำ Tierlist ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด Gacha สักหน่อยละกัน เพราะไหนๆทีมงานเขาก็แจกเพชรมาวันละ 3,000 เพชรแล้วนะครับ และผมในวันแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้รับเพชรมานะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมีเพชรถึง 6,000 เม็ดครับ ก็จะเปิดแบบ 10 ครั้งได้ทั้งหมด 4 รอบด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า อ๋อ ขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับ patch ของเวอร์ชันไทยนะ หลังจากที่ผมสังเกตทุกอย่างแล้วนะครับ ผมคิดว่า patch เนี่ยมันยกจากของญี่ปุ่นมาทั้งหมดเลยนะ ซึ่งตอนเปิดเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ patch มันก็อยู่ประมาณนี้นะ โดยตัวละครที่มีเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ก็สำหรับตู้แรกนะครับก็จะเป็นจีต้าแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นมาก่อนครับ บอกเลยว่าเห็นจีต้านี่น่าจะคิดถึงอย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับมันจะไม่มีตัวละคร pick up พิเศษนะ จะเป็นตู้แพลตินัม Gacha นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดดูได้ตรงนี้นะสำหรับเกมของญี่ปุ่นต้องบอกว่าเป็นเกมที่ดีมากครับ เพราะว่าระบบ Gacha เนี่ยเขาจะบอกรายละเอียดมาหมดเลยนะ ว่าแต่ละตัวมีโอกาสได้เท่าไหร่ครับนี่ตัวละคร 3 ดาวจะอยู่ที่ 2.5% นะครับเท่ากับเซิร์ฟญี่ปุ่นเลย 2 ดาวอยู่ที่ 18%แล้วก็ 1 ดาวเนี่ยอยู่ที่ 79.5%นะครับซึ่งอัตราออกทุกตัวละครเท่ากันหมดนะตัวละคร 3 ดาวอยู่ที่ 0.192% นะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ครั้งแรกนะครับ 3 2 1 ไปครับ
素敵な仲間が増えますよ。
สำหรับใครที่เคยดูผมเปิด Gacha Princess Connect ของญี่ปุ่นนะ ก็น่าจะเห็นภาพนี้บ่อยแล้วนะครับ โอเค อันนี้เรียกว่าเกลือครับ แต่เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกัน
私、友達が欲しくて。
อันนี้น้อง ROE นะครับ เป็นนักธนูนะ ตัวละครตัวนี้จริงๆ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งมากครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีช่วงเวลาเฉิดฉายของน้องเขาอยู่นะสำหรับตอนแรกนะครับ ตัวละครที่เราควรลุ้นเนี่ยควรจะเป็นตัวละครสีทองนะครับ แล้วก็สีรุ้ง มา
はいたーい、これからよろしく。
โอเค คาโอรินะครับ
私と一緒に歌って踊るさ。
ตัวนี้เนี่ยเป็นสาย damage ที่ดีมากๆเลยนะ ซูซูเมะครับ
いたたた、転んじゃいました。
อันนี้ต้องบอกว่า
お恥ずかしいところを。
เป็นตัวอวยของผมเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับ
やったー、今日から兄ちゃんと一緒だ。
มิโซงินะครับแต่หรือว่าจะเรียกมิโซกิก็ได้นะ
いたずらしても許してね。
คือผมเนี่ยอ่านว่ามิโซกินะครับ ภาษาญี่ปุ่น มันสามารถออกเสียงได้กอไก่หรืององูก็ได้นะครับอันนี้ โอเคครับ และอ๋อ นี่ครับ แล้วเวลาเพื่อนๆได้ตัวละครซ้ำมานะครับ มันจะกลายเป็นผลึกเทพธิดาครับสำหรับผลึกเทพธิดานะครับ เกมนี้เนี่ยมันดียังไงเวลาได้ตัวซ้ำนะครับ เราสามารถเอาผลึกเทพธิดาไปแลกเศษตัวละครที่เราต้องการเพื่อเอามาอัพดาวได้ครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าดีมากๆนะ พูดง่ายๆคือใครที่อยากจะปั้นตัวไหนให้ตันนะครับ ขอแค่เพื่อนๆเปิดได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ เพื่อนๆก็สามารถทำตันได้แล้วนะ ไม่เหมือนเกม Gacha อื่นๆนะครับ ที่เราจะต้องมานั่งเปิดตัวซ้ำๆเพื่อเอาตัวละครซ้ำเนี่ยไปอัพ skill อีกต่อนึงครับ อันนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเกม Gacha ที่โคตรเปลืองเงินนะ โอเค
みんなでワイワイするより一人が性に合ってる。
ยูคาริซังครับ
そんな私だけどいいかしら。
เห็นตัวละคร1ดาวแบบนี้นะครับ บอกเลยว่า patch ญี่ปุ่นปัจจุบันเนี่ยยูคาริซังนี่ top form มากๆนะครับ แทบจะต้องมีใส่ทุกตี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ซูซูเมะนะครับ
呼んでくれてありがとう。
ริมานะครับ
私の女子力見せてあげるわね。
สำหรับริมาเนี่ยเห็นแบบนี้นะครับ เป็น tanker สายกายภาพที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะ โอเคครับ มิโซงิครับ ตัวสุดท้าย
私の歌で平和を守れるなら、
จิกะนะครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครสาย
あなたと一緒に
support ครับ
戦います。
โอเค ก็ อันนี้ผมแนะนำไปทุกตัวเลยนะ เราก็มาเปิดต่อเลยแล้วกัน 3 2 1 ไปครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันว่า 4 ครั้งเนี่ยผมจะได้สีลุงสักตัวไหมนะ
素敵な仲間が増えますよ。
มา โอเค สีทอง 3 ใบครับ ได้อยู่ได้อยู่ เพราะเกมนี้ตัวละครมันเยอะนะ น้องคุรุมิครับ
私。
มา ไปเลยนะครับ ยาวๆ คุรุมิ ROE
あなた様のもとへ私が現れたのは必然。
เอริโกะนะครับ สำหรับเอริโกะนี้ก็บอกเลยว่าเป็น
運命で決まっていましたから。
ตัวละคร 2 ดาวอีก 1 ตัวนะที่เป็นสาย
クスクス。
damage กายภาพแบบโหดมากๆครับ ยูคาริซัง ซูซูเมะ มิซากิครับ
私が必要なのね。
อันนี้จะเป็นตัวละครเวทสายหมู่
いいわ、最高の笑いをお届けするでよ。
ที่เอาไปใช้ PVP ได้ดีนะ อันนี้มาฮิรุครับ ตัวนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับ
君となら
เลครับ
一緒に強くなれそうだ。
เอริโกะนะครับ ตัวสุดท้าย โอเค ก็มาต่อกันเลยครับ ครั้งที่ 3 ครับ มา โอ้โห 3 ทียังไม่มีลุงออกมาเลยนะ
素敵な仲間が増えますよ。
แบบนี้เรียกว่าเกลือครับ <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นการันตีขั้นต่ำสีทองนะ ตัวสุดท้าย มา ไปยาวๆเลยครับ ซูซูเมะ เลซัง ซูซูเมะ 1 ดาวนี้เราน่าจะได้มาเกือบได้ครบแล้วนะครับ ยูคาริ ROE ตัวสุดท้ายยัง มิซากิ เฮ้ย
可愛い僕を間近で見られるなんて、
โอ้ยูกิครับ
君はラッキーな人だね。
เห็นแบบนี้ระวังนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามันเป็นแถบครับ <laughs> โอเคครับ ก็มาต่อกันครั้งสุดท้ายนะ มาดูว่าจะได้ 3 ดาวสักตัวไหมนะ 3 2 1 ไปครับ คือถ้าเกิดเขาถือวิ่งใบลุงมาเนี่ยมันจะเป็นการันตี
素敵な仲間が増えますよ。
3 ดาวนะครับของเกมนี้ แต่รอบนี้มันเรียบร้อยครับ ไม่มีเลยนะ โอเค ยูกิครับ เลซัง ริมะ ยูคาริ มิโซงิ
みんなが笑顔でいられるように、
โอ้ฮิโยรินะครับ
日
1 ดาวอีกตัว
和頑張ります。
ตัวนี้ก็เก่งมากนะ
イエーイ。
แต่ว่าแพทปัจจุบันนี้อย่าเพิ่งปั้นครับ ยังไม่จำเป็นต้องรีบปั้นนะ คุรุมิตัวสุดท้าย
妄想してるだけなのでお気になさらず。
โอ้ คุกะจังครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโปรดของผมอีกหนึ่งตัวนะ เป็นตัวละครแท้งสายเวทนะครับ ก็หลังจากเปิด Gacha เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำ tier กันเลยดีกว่า โดย tier อันแรกนะครับ จะเป็น tier ตัวละครที่แนะนำให้เปิดหาช่วงแรกเพื่อเอาไปเคลียร์ผ่าน story หรือว่าด่านต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะเคลียร์ง่ายมากๆครับสำหรับตัวละครที่ควรเปิดหานะ อันนี้ผมแบ่ง rank เป็น 3 ระดับนะครับ ระดับ S ระดับ A แล้วก็ระดับ B ครับ ระดับ S เนี่ยคือถ้าเกิดเราเปิดได้ตอนแรกนะครับ บอกเลยว่าเล่นสบายเล่นยาวๆนะ ตัวละครพวกนี้ดีมากๆครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีตัวละครที่สามารถใช้ได้ดีในช่วงแรก แล้วก็ตัวละครที่สามารถใช้ได้ดียาวจนไปถึง late game เลยนะ ส่วน Tier A นะครับก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ดีมากๆเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดมีก็แนะนำให้ปั้นไปครับ เพราะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยได้ใช้แน่นอนนะครับ และกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่ม B นะครับ ซึ่งกลุ่ม B เนี่ยจริงๆตัวละครพวกนี้ไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ มันเก่งครับ แต่ว่า มันจะเป็นตัวละครที่มันจะค่อนข้างเฉพาะทางนะ และที่สำคัญนะครับ คือใน patch ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามันยังไม่มีระบบอุปกรณ์เฉพาะตัวของแต่ละตัวละครมานะครับ ซึ่งระบบอุปกรณ์เฉพาะตัวเนี่ยจะทำให้ตัวละครที่ rank ต่ำๆนะครับ หรือว่าคะแนนไม่ดี บอกเลยว่าหลังจากที่เขาได้อุปกรณ์มานะ rank มันจะ up แบบก้าวกระโดดครับ แบบจาก B นะครับ บางตัวมันจะโดดไป S เลยก็มี หรือว่าจาก A เนี่ยก็โดดไปเป็น S เลยก็มีเช่นกันครับ แต่ว่าใน patch นี้นะครับ patch เริ่มต้นเนี่ยตัวละครที่อยู่ใน tier B นะครับ ผมยังไม่แนะนำให้รีบปั้นนะ ถ้ามี S กับ A เนี่ยให้ปั้น S กับ A ไปก่อนครับ ก็สำหรับเซิร์ฟไทยตอนนี้เนี่ยผมมีตัวละครไม่ครบนะ เดี๋ยวผมขอย้ายไปเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแทนแล้วกันครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีตัวละครครบนะครับ ผมจะได้เปิดไล่แล้วก็อธิบายไปทีละตัวเลยว่าตัวละครนี้มันดียังไงนะครับ
もうお嫁に行けません。だから一生ド S さんの支配下に置いてください。もっと体に教え込んでください。
นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายมาอยู่ทางเซิร์ฟฝั่ง Japan นะ ซึ่งตัวละครช่วงแรกที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ของเกม Princess Connect เนี่ยบอกเลยว่าเป็นน้องคูก้าจังนะ ตัวละครตัวนี้เลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูไปทีละตัวเลยนะ ก็สำหรับตัวละครตัวแรกนะครับ S tier ตัวละครที่ถ้าเพื่อนๆมีติดไว้เนี่ยบอกเลยว่าเคลียร์เนื้อเรื่องช่วงแรกง่ายมากๆครับ เป็นตัวละครที่สามารถทำได้ครอบคลุมแทบจะทุกอย่างนะ ตัวละครตัวนี้เลยครับ ไหนวะนี่ครับ พี่สาวชิซุรุนั่นเองนะครับ ตัวนี้เลยทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้ครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยบอกเลยว่าตอนที่เกมเปิดใหม่ไม่นานนะครับ ผมจำได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมี tier SS นะครับ ตัวละครตัวนี้มันอยู่ tier SS เลยนะ แต่ปัจจุบันต้องบอกว่า tier ของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็ drop ลงไปมากนะครับ แต่รู้สึกว่าช่วงเกมเปิดใหม่ๆนะ 2-3 เดือนแรกจนไปถึงครึ่งปีแรกเนี่ยตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆครับ เพราะในช่วงแรกนะครับตัวละคร 3 ดาวเนี่ยมันจะได้เปรียบตัวละครตัวอื่นครับ ถ้ายิ่งดาวเยอะ stat มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นไปเยอะครับ เพราะฉะนั้นตัวละคร 1 ดาว 2 ดาวเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานะครับกว่าเราจะปั้นขึ้นมาเป็น 3 ดาวได้ ซึ่งถ้าเกิดเรายิ่งอัดของตัวละคร 3 ดาวไปเป็น 4 ดาวหรือ 5 ดาวนะครับ ตัวละครนั้นมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกครับ และชิซุรุเองนะครับต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้มันจะอยู่โซนแนวหน้านะครับ ซึ่งท่าแรกของชิซุรุเนี่ยเธอจะสามารถฟื้นพลัง HP ให้กับตัวละครที่มีเลือดต่ำที่สุด 1 เป้าหมายได้นะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ ชิซุรุยังสามารถกาง barrier ป้องกัน damage กายภาพให้กับเพื่อนๆ รอบๆตัวเธอได้อีกด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวละครตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวละครสาย tanker ที่ดีมากๆนะ ยังกับพาลาดินครับที่มีทั้งโล่แล้วก็มีทั้ง heal ให้กับเพื่อนนะ ส่วนไม้ตายของชิซุรุครับ ชิซุรุจะสามารถโจมตีเป้าเดี่ยวแบบรุนแรงครับ ยังกาง barrier ดูดซับ damage กายภาพให้กับตัวเธอเองอีกด้วยครับ จะเห็นได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมาครบหมดนะครับ ทั้งโจมตีป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้เด่นมากๆครับในช่วงต้นเกม แต่ช่วงท้ายเกมเนี่ยทำไมมันถึง drop ลงนะครับตัวนี้ เพราะจริงๆแล้ว stat ของชิซุรุนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกับแทงหลักแล้วเนี่ย ตัวละครตัวนี้มันเหมือนเป็นตัวละครสาย sub tank ครับ คือ defense ของเธอมันจะไม่เท่ากับพวกตัวละครสายแทงหลักนะ ซึ่งในอนาคตนะครับ หลังจากที่ทุกตัวมัน awake เป็น 4 ดาว 5 ดาวกันหมดแล้วเนี่ย ถ้าเอาชิซุรุไปยืนหน้าตัวเดียวเนี่ยบอกเลยครับว่าตี้เราปลิวอย่างเร็วแน่นอนนะ แต่ในช่วงเปิดเกมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับ ต่อมานะครับตัวที่ 2 เดี๋ยวเรามาดูกันตัวละครสายตัวละคร S tier นะ นี่ครับ โนโซมินะครับนักร้องสาวไอดอลคนนี้เลยทำไมโนโซมิถึงได้ คะแนนสูงนะครับเพราะว่าอะไรนะครับลองมาดูกันสำหรับโนโซมิเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสาย tanker เช่นกันนะโดย skill แรกนะครับโนโซมิจะสามารถโจมตีเป็นกลุ่มด้านหน้าวงเล็กๆได้นะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูตรงนั้นเนี่ยติดสถานะ stun ด้วยครับส่วนท่าที่ 2 ของโนโซมินะครับจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องรอบๆตัวเธอได้ครับส่วนท่าไม้ตายนะครับโนโซมิจะ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับสมาชิกฝ่ายเราทุกคนนะครับพร้อมกับเพิ่มพลังป้องกันทั้งกายภาพแล้วก็พลังป้องกันเวทมนต์ ของตัวเองอีกด้วยครับเท่านั้นยังไม่พอนะโนโซมิเนี่ยยังดึงตัวเองเป็นเป้าสนใจนะครับหรือว่ามี skill taunt นั่นเองทำให้ศัตรูทุกตัวต้องเล็งมาที่โนโซมิก่อนนะครับสำหรับโนโซมิตัวละครตัวนี้เอาจริงแล้วคือถ้าเปิดหาเราก็เล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่เปิดไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นแทงตัวแรกที่ทุกคนต้องเก็บเหรียญไปแลกนะครับนี่ครับ สำหรับโนโซมิเนี่ยเราสามารถเก็บเหรียญของ dungeon เพื่อเอามาแลกเศษของเธอได้นะครับซึ่งใครที่เปิดได้เอาจริงผมคิดว่าถ้าได้โนโซมิเนี่ยรีก็ได้นะไปหาตัวละครตัวอื่นดีกว่าครับเพราะโนโซมิเนี่ยเราสามารถลง content dungeon แล้วก็เก็บเศษทุกวันเพื่อมาแลกได้นะแต่เอาจริงถ้าใครที่อยากเล่นเร็วๆเนี่ยก็สามารถเปิดหาโนโซมิก่อนเลยก็ได้นะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถมาแลกเศษเพื่อเอาไปอัพดาวได้เร็วกว่าชาวบ้านเขาเหมือนกันนะอันนี้ก็อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับสำหรับโนโซมิเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวสายแทงนะที่ยังไงก็ต้องมีในช่วงแรกครับตัวต่อมานะครับเราก็ยังคงอยู่กับตัวละคร3ดาวนะนี่เลยครับ มาโคโตะนั่นเองครับสำหรับตัวละครมาโคโตะนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครนี้ตอนที่ clan battle มาใหม่ๆนะช่วงประมาณ ปีแรกนะครับ ใครที่ไม่มีมาโคโตะเนี่ย บอกเลยว่าลองทุกคนนะเพราะว่า damage ที่เราจะไปทำใส่บอสเนี่ยมันจะน้อยมากๆครับเพราะเกมนี้มันเป็นเกมที่เราจะต้อง stack ลดเกราะของบอสให้มันเหลือศูนย์นะเพื่อที่เราจะสามารถสร้าง damage จำนวนมากได้ครับและมาโคโตะนะครับเป็นตัวละครสาย damage ที่สามารถลดเกราะได้เยอะมากๆซึ่งจนถึงเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับตัวละครตัวนี้ยังถูกหยิบมาใช้บ่อยๆนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผม recommend เลยว่ายังไงก็ควรจะมีไว้ใน ID นะแต่สำหรับใครที่เปิดได้มาโคโตะนะครับช่วงแรกก็อาจจะเล่นลำบากกว่าคนที่มีชิซุรุหรือว่าโนโซมินิดนึงนะเพราะว่ามาโคโตะเนี่ยเขาไม่ใช่แทงครับเขาจะเป็นตัวละครสายโจมตีที่ยืนแนวหน้าก็ตัวละครต่อมานะครับเราก็ยังคงอยู่กับตัวละคร3ดาวนะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสาย support กันบ้างแล้วครับซึ่ง support 3ดาวในเกมตอนแรกนะครับผมรู้สึกว่าจะมีแค่มาโฮตัวนี้ตัวเดียวมั้งและมาโฮเนี่ยต้องบอกว่าช่วงต้นเกมถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยครับเพราะว่ามาโฮจะมีท่า skill heal เป้าเดี่ยวที่แรงมากๆเลยนะนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพให้กับตัวละครที่ heal ด้วยครับอีก skill นะครับ skill 2เนี่ยจะเป็น skill ทำให้ศัตรูตาบอดครับจะทำให้ตัวละครที่ยืนอยู่ลำดับที่2จากหน้าสุดนะครับ โดน skill ตาบอดซึ่ง skill ตาบอดเนี่ยจะทำให้ศัตรูตีแล้ววืดนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นมาโฮนะครับมาโฮเนี่ยเป็นตัวป่วนใน PVP ช่วงแรกที่ดีมากๆนะใครที่ใช้แท้งแค่1ตัวนะครับแล้วตัวที่2เป็นตัว damage แบบมาโคโตะอะไรแบบนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าโดนมาโฮไปเนี่ยแล้วเราเผลอไปใช้ ulti ตอนนั้นเนี่ยมีแต่วืดกับวืดนะครับ ส่วนไม้ตายของมาโฮท่านี้เนี่ยมันจะเป็น buff ครับ รู้สึกว่าจะเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์เล็กน้อยนะครับ พร้อมกับเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็เพิ่ม TP อีกเล็กน้อยด้วยครับสำหรับ TP ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเกจ ulti ข้างล่างนะทำให้ตัวละครฝ่ายเราเนี่ยใช้ ulti ได้เร็วยิ่งขึ้นครับ ก็สำหรับตัว 3 ดาวที่อยู่ S tier นะครับ จะมี 4 ตัวนี้นะครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเปิดหา ต่อมาตัวละคร S tier ที่เหลืออีก 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคือตัวอะไรนะสำหรับ 2 ดาวที่ S tier เนี่ยผมมีตัวเดียวนะที่ให้มาอยู่ S tier ก็คือน้องพุดดิ้งนั่นเองครับสำหรับพุดดิ้งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เธอเป็นสายแทงค์โดยกำเนิดนะเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าตัวละครที่อยู่ S tier ส่วนใหญ่ต้นเกมเนี่ยผมให้ตัวละครสายแทงค์อยู่ S tier เยอะมากนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเกมแนวนี้นะครับ ถ้าตัวละครแนวหน้าตัวชนมันตายเนี่ย ตัวละครแนวหลังนะครับ บอกเลยว่ามันไหลแบบ <laughs> แป๊บเดียวจบนะ เพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยมันห้ามตายครับ เพื่อนๆต้องจัดทีมไงก็ได้ ให้ตัวแรกมันยืนให้ได้ครับสำหรับพุดดิ้งเนี่ยก็จะเป็นแท้งที่ skill ไม่เหมือนชาวบ้านนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าท่าแรกของน้องพุดดิ้งเนี่ย เธอจะแปลงร่างกลายเป็นผีครับทำให้ทุกคนที่ตีเข้ามาหาเธอ ตอนที่เธอแปลงร่างเป็นผีอยู่ skill จะวืดนะ พูดง่ายๆก็คือตอนที่เธอเป็นผีนะครับ เธอจะเป็นอมตะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับ ท่าที่ 2 เธอจะหยิบพุดดิ้งขึ้นมากินนะครับ แล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเธอเองได้นะครับสำหรับข้อดีของท่านี้นะครับก็คือมัน heal ค่อนข้างแรงครับ และที่สำคัญเธอไม่ไป heal ตัวอื่นแน่นอนนะ เธอจะ heal แต่ตัวเธอเองนะครับ ส่วนไม้ตายของพุดดิ้งนะครับ เธอจะโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับอย่างรุนแรง และก็จะฟื้นพลังชีวิตปานกลางให้กับตัวเธอเองนะ จะเห็นได้ว่าพุดดิ้งเนี่ยเป็นแทงที่มี skill heal 2ท่านะครับทำให้ตัวนี้ต้นเกมบอกเลยว่าเก่งมากๆ ถ้าเพื่อนๆอัพดาวได้ก็อัพไปเลยก็ได้ครับสำหรับตัวละครตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่อยู่ S tier ตัวละครที่แนะนำให้ปั้นในช่วงแรกนะครับ นั่นก็คือน้องยุยจังนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคนเรียกว่าอะไรกัน คือผมกับเพื่อนก็เรียกหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุยยุยเอาเป็นว่าเพื่อนๆเรียกชื่อที่เพื่อนๆถนัดแล้วกันครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครสาย healer นะครับ ซึ่งตัวนี้มันมีแจกทุกคนตั้งแต่เริ่มนะ แล้วก็สามารถเก็บเศษอัพได้ง่ายมากๆครับสำหรับ skill แรกของยุยเนี่ยก็จะโจมตีเวทมนต์นะครับด้านหน้า 1 เป้าหมายนะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 เธอจะสามารถ buff เพิ่มพลังป้องกันให้กับสมาชิกทุกคนได้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น buff ป้องกันกายภาพนะ และสุดท้ายครับ ulti เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นท่า heal หมู่นั่นเองครับ ก็สำหรับตัวละครที่ผมแนะนำว่าควรรีเปิดหาช่วงต้นเกมก็จะมีเท่านี้นะครับ แต่ว่าน้องยุ้ยจังเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องรีนะมันมีอยู่แล้วครับ ก็จะเป็นตัวละคร 5 ตัวที่เหลือแล้วกันสำหรับตัวละคร 3 ดาวอื่นๆนะครับ เอาจริงเล่นได้ไหมอย่างที่ผมบอกไว้นะ ตัวละครเกมนี้มันเล่นได้หมดครับ บอกเลยว่าทุกตัวครับเล่นได้หมดจริงๆ จริงๆเอาตัวอื่นก็ได้ครับ เอาตัวที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวพวกนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นไปช่วงแรกมันจะสบายนะครับ แล้วก็ช่วงกลางเกมยังไงก็ต้องมีมาโคโตะนะครับ ผมบอกเลยว่ามาโคโตะนี่สำคัญมากๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอแนะนำแค่ S tier เท่านี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวผมขอดู feedback ก่อนนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆสนใจข้อมูลแนวนี้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำแนะนำตัวละครเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆกันครับ อ๋อแล้วเดี๋ยวผมทิ้ง tier PVP ให้ด้วยแล้วกันนี่ครับ ตารางสีฟ้าอันนี้จะเป็น tier PVP ในช่วงแรกนะ ก็สำหรับข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆสามารถนำไปเป็นส่วนในการตัดสินใจรี ID หาตัวละคร ที่เพื่อนๆอยากจะเริ่มเล่นเกมนี้ได้ไม่มากก็น้อยแล้วกัน ส่วนใครที่มีคำถามนะครับต้องการถามผมตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้ทุกคนเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดมันมีคำถามไหนที่ถามซ้ำเยอะๆเนี่ยผมอาจจะทำคลิปนะครับแล้วก็มาอธิบายเพื่อนๆรวดเดียวเลยแล้วกันโอเคสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ